ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังมาอีกชุมชนหนึ่งนะคะ กำลังมาที่อีกชุมชนหนึ่ง กลับได้ไหมคะ อันนี้เขายากจนอยู่นะแต่เขามารับจ้างทำงานที่นี่ ตอนนี้เราก็กำลังเข้ามาอีกชุมชนหนึ่งนะคะ วันนี้ก็ทำงานกันสนุกไปเลยค่ะ ซอยนี้จะเข้ายากหน่อยนะคะ ตอนนี้นะคะตอนนี้เราก็เข้ามาในอีกชุมชนหนึ่งนะคะ มาในอีกชุมชนหนึ่งที่ ครอบครัวเด็กอาศัยอยู่นะคะ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปอีกชุมชน อื่นอีกนะคะ สำหรับชุมชนนี้ก็ผ่านไป กำลังจะไปอีกชุมชนหนึ่งนะคะ นี่คือคาราวานอุ้ยป้าเปียกก็พูดโก้มากเลยคาราวานนำอาหารไปให้กับครอบครัวเด็กช่วยวิกฤตโควิดนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอีกซอยหนึ่ง มาอีกซอยอีกโซนอีกคุ้มหนึ่งนะคะ ออกจากชุมชนเมื่อสักครู่นี้เราก็กำลังจะเดิน ทางต่อไปที่อีกชุมชน แห่งหนึ่งนะคะ อีกชุมชนแห่งใหม่เพราะว่าเรา นำถุงยางชีพนำข้าวสารนำเจลนำ แมสนำอะไรมาให้เด็กๆนี่เราก็ต้องเอาไปส่งให้ถึงบ้านเลยนะคะ ให้เขามารับเองที่ใกล้ๆจะได้ไม่ลำบากนะคะ ถ้าชุมชนไหนอยู่ใกล้กัน ครูก็ให้เรียกกันมารับ แต่ว่าไม่ให้อยู่หลายคนนะคะพอรับเสร็จแล้วก็ต้องรีบกลับบ้านแบบนี้ ก็ จะเป็นแบบนี้นะคะเพราะว่าต้องรักษาระยะห่างเนาะ แล้วก็ไม่อยากให้เด็กครอบครัวลำบากนะคะที่จะต้องไปรับที่ ที่เดียวเราก็เลยต้องตะเวนตามส่งถึงที่เลยนะคะถึงที่อีกที่หนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้เสร็จจากโซนนี้เรากำลังจะเดินทางไปอีกโซน หนึ่งนะคะ เราจะต้องออกไปตามชุมชนนะคะงานของเราก็คือไปส่งให้ถึงบ้านนะคะ เพื่อไม่ให้ครอบครัวเด็กลำบากมารับของอยู่ที่จุดใหญ่ที่เดียว พวกเราก็เลยเป็นฝ่ายนำลงไปให้นะคะ ตอนนี้อาจจะไกลออกไปหน่อยนะคะสำหรับคุ้มนี้นะคะ เนี่ยกำลังเดินทางไปอีก คุ้มหนึ่งไปอีกชุมชนหนึ่งนะคะ ฝนตกนะคะพี่น้องค่ะฝนตกนะคะเราก็เลยต้องถ่ายโอนลำเลียงข้าวส่วนที่เหลือเข้าไปที่ปลอดภัยก่อนนะคะ ช่วยกันช่วยกัน ฝนตกนี่แหละ <laughs> ความไม่ง่ายของเราในการที่ทำงานนะคะ โอ้โหเหลือเยอะเลยนะคะเนี่ย ช่วยกันหน่อยนะคะช่วยกันหน่อย ช่วยกันนำข้าวเข้าไปในรถที่ปลอดภัยนะคะ เหลืออีกเยอะอยู่นะเนี่ยพูดถึง เอาให้คน เอาของใส่ให้คนไปนั่งรถคันอื่นบ้างก็ได้นะ เอาของใส่แล้วก็ย้ายคนไปนั่งที่รถคันอื่น โหฝนตกแล้วพี่น้อง ข้าวสารซะด้วย ทีมงานมดของเราก็ทำงานกันอย่างแข็งขันแข่งกับเวลาแข่งกับโควิดแข่งกับสายฝนอ่ะ สู้ๆพวกเรา
เอาใส่ข้างหน้าน่ะก็ได้นั่นใส่ได้อยู่
ใส่ที่ไหนก็ใส่เข้าไปเถอะแล้วก็ค่อยให้คนออกมา ให้คนออกมานั่งที่นี่บ้างก็ได้นะ ให้คนไปที่อื่นเอาของเข้าแล้วทีนี้ โอเค ตอนนี้ <laughs> ฝนนะคะฝนตก แต่เราก็เซฟข้าวของเรียบร้อยแล้วเราก็จะกำลังจะเดินทางไปอีกชุมชนหนึ่งนะคะ เพราะว่าเด็กของเราอยู่หลายชุมชนนะคะ โอ้ฝน ป้าเปียกบอกให้ตกตอนกลางคืนทำไมไม่ตกล่ะคะฝนจ๊ะป้าเปียกบอกว่าให้ตกตอนกลางคืนแล้วตอนกลางวันวันนี้อย่าตกไงคะ แหมผิดสัญญาจริงนะฝน ตอนนี้เอาแม่ <laughs> ถ่ายซื่อๆแม่ก็ไม่รู้ <laughs> ไปทางไหน น่าจะไอ้นี่แหละ <laughs> น่าจะ ก็จำไม่ได้สักทีได้มานั่นอ๋อนี่ไง <laughs> ไปอีกชุมชนหนึ่งนะคะฝนก็กำลังตกด้วย ก็จะลำบากทีมงานหน่อยแต่ไม่เป็นไรพวกเราก็สู้สู้สู้ทีมงานมด ฝนตกเลย ยังไม่เสร็จเลย ออกจากชุมชนแห่งนี้ เราก็กำลังจะไปต่อที่ชุมชน อีกแห่งหนึ่งนะคะ วันนี้น่าจะทั้งวันนะคะ อ้าวเข้าไปกลับรถกันเหรอ ไม่รู้เลยนี่ คือยังไง